สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เอฟ ซี คนเราต้องมีสติในการเล่นโซเชียลนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านจะโพสต์อะไรสักอย่างลงสื่อสาธารณะ มันต้องมีสติ ตรึกตรองใคร่ครวญว่าสิ่งที่ตนเองนั้นนะได้โพสต์ลงไปนั้น มันจะเป็นภัยกับตนเองภายหลังหรือไม่นะครับ เช่นเดียวกันกับกรณีหมอลำท่านหนึ่งนะครับที่ได้ลงคลิปจกหำจับนมกันนะครับ โดยไม่แคร์สื่อไม่อายสายตาของชาวโลกเลยนะครับ ที่ชาวโลกชาวเน็ตเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้ พฤติกรรมที่น่าอับอายสังคมรังเกียจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยที่ตนเองนั่นแหละครับเป็นผู้ลงคลิปนะครับ ลงคลิปเองโพสต์เองนะครับ แต่กลับมาหาว่าคนอื่นนี่พยายามทำลายชื่อเสียงของตนนะครับแท้ที่จริงแล้วตนเองนั่นแหละทำลายชื่อเสียงของตนเองทำลายตนเองนะครับ หลายๆพฤติกรรมเลยนะครับในทางที่ไม่ดีของหมอลำท่านนี้กับลิเกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านและก็เรื่องปากจัดนี่ก็เหมือนกันนะครับ ด่าไม่เลือกโต้ตอบแบบกับคอมเมนต์ ลบๆนะครับที่ตนเองนั้นไม่ชอบทั้งๆที่ ก็รู้อยู่แก่ใจว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานั้นตนเองก็ไม่รู้จักเขา ไม่รู้จักหน้าตาคนเม้นเลยนะครับหน้าตาเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ แต่ว่าหมอลำแล้วก็ลิเกนะครับเขาเลือกที่จะไปทะเลาะด้วยนะครับทั้งๆที่ตนเองนั้นเป็นศิลปินเป็นบุคคลในที่แจ้งนะครับแทนที่จะเลื่อนผ่านไป แต่เขากลับไม่เลื่อนผ่านนะครับแต่เขา เลือกที่จะ ด้วยการด่ากลับนะครับ แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกสื่อนะครับเช่นการให้ตีนบ้างปากจัดนะ ปากแซบนะครับทำให้สังคมนี่รับไม่ได้ที่ศิลปิน นะครับที่มีนิสัยลักษณะแย่ๆแบบนี้ ลงสื่อนะครับมันก็เลยทำให้ตนเองนั่นแหละต่ำลงต่ำลงนะครับ แล้วทีนี้จะไปโทษใครได้ล่ะครับตนเองทำตนเอง จะไปโทษคนอื่นว่าทำลาย ทำร้ายตนเองก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตนเองนั่นแหละ ทำร้ายตนเองนะครับ โดยล่าสุดเพจบักเปียก ซี เอช ก็ได้โพสต์ข้อความว่า จูบจกจับโพสต์คลิปถ่ายคลิปลงซะขนาดนั้น โทษคนอื่นไม่ได้นะสาวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็ได้แชร์ข้อความของติ่งหมอลำ โดยมีข้อความว่าขอร้องขอร้องนะทุกคนฝากการลงคลิปหรือภาพหน่อยนะลงแล้วเกิดดราม่ารบกวนขอความร่วมมือช่วยกันเช็คและลบด้วยนะคะเซฟศิลปินที่เรารักด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละ ลงไปแล้วจนเช้าโชว์นะครับแล้วจะมาตามแก้ไขที่หลังนี่มันก็คงไม่ทันแล้วนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านมันต้องแก้ที่ต้นเหตุคือตัวเองนั่นแหละครับต้นเหตุตนเองเป็นคนทำเองโพสต์เองพฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆในลงสื่อโซเชียลนะครับตนเองทำลายตนเองแล้วจะไปโทษคนอื่นว่าทำลายทำร้ายตนเอง มันก็คงไม่ได้นะครับพฤติกรรมต่างๆนี่มันออกมาจากตัวของเธอเอง นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านเราไปอ่านคอมเมนต์กันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร กับโพสต์นี้ของบักเปียกนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่าลงเองจะโทษใครปัญญาอ่อนไหมนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดยังไงตอนเอาลงเป็นเอามากกว่าที่คิดนี่สิเนาะตัวตนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่แหละอยากให้ เอ เอฟ ซี มันตาสว่างจังแต่ก็เนาะอวยกันไม่ลืมหูลืมตาคิดดูเถอะ เอาลงเองแล้วมาโทษใครนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสตอมาเป็นสวนเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากระเพื่อนลงคลิปเองบ่แม่นตี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีแต่เกลียดมากขึ้นทุกวันทุกวันผู้หญิงคนนี้น่าเกลียดมากๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีสมองไหลเอ้ยนำมือแหงประสาทคักมาบอกหยังผู้อื่นคือบ่บอกเจ้าของ มีสติเด้อสาวนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าศิลปินควร save ตัวเองก่อนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็มันลงเองจะโทษใครสุดจริงๆคนนี้นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์ของบักเปียก ซี เอช นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ่ายเองลงเองไม่ใช่หรือฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวไม่ใช่ถูกกระทำอีกนะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปั่นจนแข็งแล้วบอกว่าแรงไม่มีแบบนี้บ่มีไก้ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าศิลปินควรประพฤติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป ควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบอะไรควรหรือไม่ควร อีกอย่างถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อย่าเป็นศิลปินอับอายชาวโลกอย่าเอาฮาหรือสร้างคอนเทนต์เพื่อหารายได้โดยขาดจริยธรรมที่ดีอย่างน้อยเราคนไทยควรรักษาศิลปวัฒนธรรมอันดีงามที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านได้สรรสร้าง และถ่ายทอดให้อนุชนคนรุ่นหลังส่งต่อรุ่นต่อรุ่นให้สืบทอดต่อๆไปอย่างยาวนานและมีคุณภาพยิ่งๆขึ้นนะคะฝากไว้ให้คิดค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้ตนเองยังไม่ได้เลยค่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเสื่อมหมดแล้วดูดูไปคงคิดไม่เป็นคิดได้อย่างเดียว เรื่องเดียวนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแก้ไขที่สอดอตัวเองก่อนก่อนจะโทษคนอื่นนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเนาะเงืดสมองอีบ้านนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลงเองห้ามเองนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นเหล่าชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของบักเปียกนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน